สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ใหญ่ในยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรนัยนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้มาเจอกันก็อากาศก็จะหนาวกทม.รู้สึกเย็นได้นะเพื่อนสมาชิก อากาศเย็นๆเพื่อนสมาชิกอยู่ต่างจังหวัดเป็นไงบ้างครับ อีสานก็หนาวนะหนาวหนาวมาก ทางเหนือนี่ก็หนาวมากๆนะแต่ว่าอีสานใต้เราเนี่ย ตอนเช้าๆจะหนาวพอบ่ายมาจะร้อนว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนทางใต้เนี่ย <coughs> อีสานใต้เราก็คงแบบเดียวกันนะครับ เรียกว่าอากาศก็จะหนาวเช้าบ่ายร้อน ยะลานครศรีไปทางใต้สุดของไทยน้ำก็ท่วมนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพื่อนสมาชิกอากาศเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูแต่ว่ากทมเนี่ยไม่หนาวในช่วงฤดูหนาวก็จะหนาวเป็นช่วงๆนะช่วงนี้ก็หนาววันศุกร์ที่ผ่านมาในอากาศนี่จะหนาวนะหนาวทั้งวันนะสอนหนังสือไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะในห้องที่กทมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคืนวันศุกร์วันเสาร์หนาวทั้งวันวันเสาร์เนี่ยกลางวันก็หนาวอากาศเย็นพอมาวันอาทิตย์เนี่ยอากาศก็จะเย็นเย็นนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ร้อนที่พูดอยู่นี้ก็คือวันอาทิตย์นะอาทิตย์ที่1 ธันวา <coughs> เดี๋ยววันจันทร์อาทิตย์หน้าไปทำงานวันจันทร์เนี่ยก็คงจะดูกันว่าอากาศจะเป็นยังไงถึงว่าจะเป็นยังไงเราก็ให้รู้ว่านี่แหละธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิกเราจะได้ไปวิตกกังวลนะอย่าไปวิตกกังวลตามสภาพอากาศขอให้พวกเราที่เป็นผู้อาศัยอยู่ในโลกใบนี้ให้เราเข้าถึงธรรมยิ่งถ้าเราศึกษาพระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิกเรียกว่าพระเครื่องนะพระก็คือเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะพระสงฆ์นะอย่างพระพุทธเจ้าเราท่านเป็นผู้ ประเสริฐด้วยพระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ พระ <coughs> ปัญญาธิคุณนะ แล้วก็ตามมาด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของ พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ แม้จะปรินิพพานไปนานแล้วแต่ว่า คำสั่งสอนก็ยังอยู่เป็นศาสดาแทนพระองค์ท่าน ก็คือพระสงฆ์จะเป็นคนนำมากล่าวบอกนะ ส่วนเครื่องนะเครื่อง ก็เป็นตัวประกอบนะ ตัวประกอบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปรากฏชัดเจนในสมัยพุทธกาลแต่ว่า วัฒนธรรมความเชื่อของคนไทยเราเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็น เราก็เชื่ออยู่แล้วนะ พ่อใหญ่มหานี่ก็บวชร่ำเรียนมานานพอสมควรนะ ได้ เป็นถึงมหาปริญญา พร่ำสอน เรียกว่าทั้งชาวอินเดียทั้งชาวยุโรป <laughs> สมัยเป็นพระธรรมทูตอยู่ ก็ ยึดมั่นในพระไตรปิฎกเลยครับแต่ว่าความเชื่อความศรัทธา ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเรียกว่าพระบริสุทธิคุณเนี่ยนะ พระบริสุทธิคุณของพุทธองค์เนี่ยเรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลนะ ทีนี้เรา คนที่ เรียกว่าอย่าใช้คำว่าเล่นพระเครื่องนะ คนที่ชอบพระเครื่องนะ ฟังแล้วขะแม่งขะแม่งอยู่นะเล่นพระเครื่อง พวกนักเลงพระหรือเล่นพระอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนเราฟัง วลีคำ เล่นการเมืองเห็นไหม มันแบบเล่น บ่งบอกถึงอะไรที่มันแบบไม่จริงจังอะนะ เล่นการเมืองว่าอย่างนั้นนะอันนี้จริงน่าจะทำการเมืองมากกว่า มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อที่ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนประเทศชาติทำการเมืองไม่ใช่ว่าเล่นการเมือง ถ้าเล่นไพ่เล่นไฮโลค่อยว่ากันชั่วอีกอย่างหนึ่งอย่างนั้น <laughs> แต่ถ้าอันนี้เล่นพระนี่ก็แบบฟังขะแม่งขะแม่งอยู่เรียกว่า คนที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องอะนะ ถ้าเรามีพระเครื่องเราก็แบบมองให้เป็นกฎธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิก เนี่ยอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ยไม่ได้ปล่อยพระนะเพื่อนสมาชิกต้องขอประทานอภัยที่ท่านขอเบอร์โทรมา จะส่งพระมาให้ดู ขอไลน์ขอเฟซก็ไม่ได้ตอบนิ่งไม่ได้ว่าเล่นตัวนะเพื่อนสมาชิก บางท่านก็ขอเปิดราคาในพระที่พระมหานำเสนอมาหลายคนนานมากแล้วนะ ก็นิ่งไปเงียบไปนะ ใช้อาการเงียบในการตอบรับนะ เพราะว่า คิดเสมอตัวเองก็ ไม่ถึงกับเป็นเซียนไม่มีองค์ความรู้มากพอที่จะไปสอนใครเพียงแค่ว่าเราชอบเป็นศิลปะนะ พ่อใหญ่มหาในเรียน ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีมาสอนที่มหาลัยก็สอนด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีด้านปรัชญาประวัติศาสตร์ ก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็สะสมนะ <coughs> สะสมในราคาที่ตัวเองแบบไม่เดือดร้อนนะเราไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อนนะ ในราคาที่เราไม่สร้างความหนักใจให้กับคนซื้อและคนขายนะถูกใจแล้วก็เช่ามานะ ถ้าไม่ถูกใจอาการหนักหรือว่าราคา หนักเราก็ คิดซะว่าบุญเราไม่พอ บารมีเราไม่ถึง องค์นั้นก็คงจะรอคนที่เขามีบุญถึง นะแล้วก็มีปัจจัยพอที่จะรับ ไปก็แล้วก็วางแล้วก็อุเบกขาใจแล้วก็ปล่อยวาง นะแต่ถ้าองค์ไหนพอจะเป็นของเราบุญบารมีเราพอจะถึงเราก็ นำมาสะสมนะแจ้งให้เพื่อนรับทราบตามนี้นะ ก็นี่แหละครับถ้าเราดูพระเครื่องนี่พ่อใหญ่มหาก็เห็นเนี่ยสภาพแบบนี้นะ เนี่ย ก็เคยกล่าวกับเพื่อนๆในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ 2-3 วันเนี่ยคลิปอาทิตย์นี้ ที่ว่าเซียนปอนะ ตัวย่อนะไม่ใช่ปออย่างที่เราคิดนะปอที่เราคิดนะ อันนั้นท่านระดับประเทศแล้วว่าท่านก็ไม่เคยซื้อด้วยเช็คนะอันนี้ก็เป็นที่ทราบเวลาท่านซื้อต้องซื้อด้วยเงินสดท่านก็ออกสื่อกระแสหลักสื่อไปสัมภาษณ์ท่านก็ออกสื่อสัมภาษณ์ไม่ใช่ท่านนะ เราทราบแล้วแต่ว่าปอมีหลายปอ คนก็ตุตะคิดเป็นปอนั้นอันนี้จริงไม่ใช่นะ ปอเนี่ยเป็นเซียนแบบไม่ได้เป็นระดับประเทศมันออกสื่อ แต่คนออกสื่อแบบตีไข่ เรียกว่าใส่สีเข้าไปให้มันดังให้เขาคิดเป็นแบบ ปอนั้นอ่ะแต่ไม่ใช่นะเป็นปอไหนก็ไม่รู้นะ ชื่อจริงพระมหาก็ทราบแล้วก็เคยเห็นหน้ามาเขามีแผงพระธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่ใหญ่โตนะแผงพระเขาก็ไม่ใช่บนห้างด้วย เป็นพระหน้าร้านนะแต่ว่าการที่เขาซื้อพระ มาระยะหนึ่งผู้คนก็รู้จักเขาในระดับหนึ่งนะเขาเลยเรียกเซียน ก็ระดับหนึ่งก็พอควรที่จะออก เช็คเป็นล้านได้อย่างนี้นะ เอาตามนั้นแต่ว่า พ่อใหญ่มหาก็เคยบอก กับเพื่อนสมาชิกแล้วว่าเราอย่าโลภนะต้นเหตุก็คือเรา ก็เข้าใจเลยครับว่าถ้าเรามีพระแท้แล้วก็อยากเปลี่ยนเป็นสภาพ เงินที่จะเอาไปใช้จ่ายได้อันนี้ไม่ว่ากันตามเศรษฐกิจปัจจุบันนี้แต่ว่า ถ้าเราโลภนะเราโลภเราก็จะเป็นแบบนั้น เวลาเราศึกษาพระเครื่องเนี่ย สมเด็จโตท่านให้เรา สังเกตไหมครับว่าทำไมองค์พระเนี่ย <coughs> นี่แหละพุทธะคือผู้รู้นะผู้ตื่นผู้เบิกบาน สามฐานนี่ศีลสมาธิปัญญานี่สำคัญสุดนะ เป็น ศีลสมาธิปัญญานี่เป็นไตรสิกขานะ เป็นหัวใจหลักของการศึกษาพระธรรมเลยนะเพื่อนสมาชิก ถ้าใครมีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นฐานในการบรรลุธรรมเลยนะเนี่ย เป็นฐานในการบรรลุธรรมนะถ้าท่านมีศีลสมาธิปัญญาท่านบรรลุธรรมก็เป็นพุทธะนะ พุทธะที่นั่งอยู่เนี่ยนี่คือผู้รู้ทุกคนเนี่ยพ่อใหญ่มหาเพื่อนสมาชิกที่ฟังอยู่เนี่ยเป็นพุทธะได้นะ ถ้าท่านมีศีลสมาธิปัญญานะ ครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าคนเราปฏิบัติธรรมมามาก นะคนเรา ปฏิบัติธรรมก็หมายถึงว่าท่านได้อ่านตำราท่านได้อ่านหนังสือท่านได้ฟังผู้สนทนา เรื่องธรรมะท่านได้ไปนั่งสมาธิ หรือว่าท่านชีวิตท่านนี่ คือเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องอยู่กับ ธรรมะเนี่ยไม่นานถ้าท่าน มีบารมีท่านก็บรรลุธรรมได้นะ เราไม่ใช่ว่าจะต้องไปนั่งสมาธิหลับตาในถ้ำในภูเขาใต้ต้นไม้ ทั้งชีวิตแล้วค่อยบรรลุธรรมนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การบรรลุธรรมเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบนะ กิริยาเดินนั่งนอนกินดื่ม เดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดนี่ท่านบรรลุธรรมได้ทั้งนั้นในอิริยาบถนี้นะ แต่ว่าท่านจะต้องเข้าใจว่าจิตตมยปัญญา สุตตมยปัญญาภาวนามยปัญญานี่เป็นยังไงนะ เพื่อนสมาชิกก็ทราบนะครับ แล้วท่านจะต้องมีเรียกว่า สติปัฏฐานสี่อยู่ตลอดเวลานะ สติปัฏฐานสี่ก็คือท่านต้องมีกาย มีเวทนามีจิตมีธรรม กายก็คือนี่แหละครับ องค์พุทธะเรานี่กายก็คือ รูปกายเรานี่แหละครับที่ประกอบด้วยขันธ์ห้า เห็นไหมครับ ประกอบด้วยขันธ์ห้า แล้วก็มีอินทรีย์นะ อินทรีย์ที่ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเปิดรับอารมณ์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละนะ เปิดรับอารมณ์พวกนี้เข้ามา ท่านจะต้อง รู้เท่าทัน ให้ได้นะ แล้วก็ ท่านจะต้องเข้าถึง ขั้น เรียกว่าปรมัตถธรรมเลย จิตนะจิตก็คือจิตเราทุกคนมีจิตนะดวงจิต จิตที่นิ่งนะ จิตที่นิ่งคือมีอะไรมากระทบก็นิ่ง นั่นแสดงว่าจิตท่านนี่เป็นหนึ่งแล้วนะเพื่อนสมาชิก โลภโกรธหลงมากระทบนิ่งเหมือนทะเลทะเลที่ มีความนิ่งยังไม่มีคลื่นนะทะเลที่นิ่งนิ่งตลอดไม่มีลมไม่มีคลื่นนั่นแหละ จิตเราแบบนิ่งเหมือนน้ำทะเล แต่ถ้าหากว่าพายุมาสึนามิเข้าโอ้โหเป็นคลื่นยักษ์อันนั้นเรียกว่าเจตสิก เริ่มเข้ามาหรืออารมณ์ปรุงแต่ง แต่ก่อนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะนิ่ง แต่พอเห็นแล้วนี่อินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเจอวัตถุอะไรเข้าแล้วนี่มันเกิดปรุงแต่งนะเอาง่ายๆเกิดปรุงแต่งสวยหวานหอมอร่อยเปรี้ยวหวานมันเค็ม ปรุงแต่งเข้าไปเรียกว่าเจตสิกอันนี้สำคัญ ท่านจะต้องรู้จัก เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เมื่อท่านรู้จักเท่าทันอารมณ์ตัวเองท่านก็ เข้าใจสภาพธรรมที่เกิดขึ้นนะรูปนะ ก็คือธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ยก่อตัวกันเป็นรูปเฉยๆนะให้ท่านเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติอะนะ เหมือนที่พระมหาบอกข้างต้นเนี่ยเขาเป็นของเขาอยู่แล้วธรรมชาติเนี่ย น้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมมันจะร้อนหรือไม่ร้อนจะหนาวหรือไม่หนาวก็เป็นธรรมชาติไม่มีเราเกิดมา บนโลกบนจักรวาลเนี่ย จักรวาลมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้มันก็หนาวร้อนของมันอยู่อย่างนี้นะ เมื่อเรามาเกิดเรามาเห็นสภาพนี้เราก็ต้องทำใจสิ ยอมรับให้ได้ว่ามันสภาพมันเป็นอย่างนี้นะ สุดท้ายก็นิพพานเย็น ถ้าหากว่าท่านเข้าใจจิต เป็นยังไงเจตสิกเป็นยังไงรูปเป็นยังไง ท่านก็ปล่อยวางซะ นิพพานไปว่า เย็นนะหรือว่าล่วงไปซะก้าวข้ามมันไปซะปล่อยวางมันไปซะ นั่นเรียกว่านิพพาน ปรมัตถธรรมเลย นะอันนี้เล่าสู่กันฟัง พระมหาก็จะนอกเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าท่านมาแวะมาเจอก็ไม่ต้องดราม่านะเพราะพระมหาไม่ได้ขายพระนะ เพียงแค่ว่านำพระสมเด็จที่มีอยู่เนี่ย มาเล่ามาบอกมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันถ้าอยากฟังโดยละเอียดเนี่ยพ่อมหาอัปโหลดคลิปลงในช่องเนี่ย เป็นพันๆคลิปแล้วนะ เกือบหมื่นคลิปแล้วมั้งในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ยนะ ท่านไปดูได้นะ เสิร์ชดูได้นะครับนี่อย่างองค์นี้เห็นไหมครับ เนี่ยความงาม ความงามนี่ก็มหัศจรรย์นะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนี่เห็นไหมครับด้านข้าง นี่คือด้านหลัง เนี่ยเราจะเห็นขอบไหมครับขอบด้านหลังนี่แบบ ขอบด้านหลังนี่มนทื่อเลยนะต้องอย่างนี้นะ จะไม่เป็นคมสันนะท่านก็จะเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อเกิดขึ้นบ้าง ปริ ออกแตกออกบ้างประปรายอย่างเงี้ยนี่คือความงาม ความงามที่เป็นธรรมชาตินะ นี่คือด้านหน้า เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู กล้องขยาย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ แต่ก็ พอดูได้ เราดูไปพร้อมกันนะครับ พระแท้นี่ แท้ที่องค์พระนะเพื่อนสมาชิก ไม่ใช่ว่าแท้ว่าท่านเป็นพระของใครนะ เรา ศึกษาไปด้วยกันนะ ท่าน ศึกษามา เรามีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันนะ ต่างว่าเราไปเจอพระ ที่เราเห็น เราสัมผัส เราเจอ เราก็ สามารถที่จะ แยกแยะได้นะเพื่อนสมาชิกถ้าว่าเรา มีองค์ความรู้ดังที่พวกเรา เรียนมา เรียกว่าศึกษามาเนี่ยมันก็จะง่าย ต่อการตัดสินใจนะ เนี่ย คนที่เราไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาไม่ได้สนทนา ไม่มีประสบการณ์ผ่านมา กับพระจริงมันก็จะยากหน่อยนะเพื่อนสมาชิกยากหน่อย ถึงยากมากๆนะในการดู แต่ถ้าใครก็ตามที่ได้ผ่านมาดังที่พ่อใหญ่มหากล่าวก็จะง่ายนะ เจอพระเนี่ยจะรู้เลยนะพระแบบไหน พระตลาดพระโรงงานพระฝีมือ <coughs> แต่ถึงแม้ว่าจะทำเนียนแค่ไหนทำแบบไหนถ้าหากว่าเรามีองค์ความรู้เราก็ง่ายนะเพื่อนสมาชิกนี่ อย่างองค์นี้นะ เราเห็นพระพักตร์นี่กลมมน เรียกว่าเป็นวงรีเลยนะ มีหูไหมครับมีหูหนึ่งข้างลำไหลไหมครับนี่ สวยงามมาก เราดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับซุ้มระฆังก็จะเป็นคลื่นอย่างนี้นะ เป็นคลื่น ม้วนยุบย่นหดลงมาเป็นคลื่นอย่างนี้ เราดู เส้นบังคับพิมพ์ข้างบนเห็นไหมครับ เนื้อเขาก็จะม้วนหดเข้ามาเห็นไหมครับนี่ ปิ้นเข้ามาด้านในเลยนะ เพื่อนสมาชิกเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันนะ เอาพอหอมปากหอมคอนะถ้าใครอยากทราบละเอียดก็ไปเสิร์ชดูได้ เนี่ยดูพระอุระท่านสิครับโอ้โห มีรอยปริมีรอยแตกในหลุมในบ่อรอย ปริแยกแล้วก็จะเห็นแคลไซต์นะ เนี่ยแคลไซต์อนาโคไนท์นี่ขึ้นคุมเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับเราก็จะเห็น เนี่ยเป็น เนี่ยเนื้อด้านในนี่มวลสารนะ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะ คราบน้ำมันตังอิ้ว เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เราจะเห็นสีเนี่ย มนๆนี่แหละก็คือเป็น คราบผงแป้งโรยพิมพ์นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เห็นร่องรอยการเกิดขึ้น เราเห็นเม็ดแดงเม็ดดำไหมครับเป็นจุดๆอยู่ด้านในเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอีเจผงตีนซึ่งเหนะครับอยู่ด้านในอย่างเงี้ยนะครับ โอ้แบบสวยงามนะองค์เนี้ยผ่านการพิสูจน์มาทุกรูปแบบนะ ทั้งน้ำร้อนทั้งขมิ้นนะทั้งสแกนค่าหาความชื้นหามวลสารอายุนี่ องค์นี้ผ่านมาหมดแล้วนะ เคยเป็นองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหาด้วยนะครับองค์นี้ ดูมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดู เนี่ยขาวๆเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกอยู่ในองค์พระเลยนะครับนี่ ลักษณะ ความงาม เนี่ยเป็นคลื่นเลยนะ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเพื่อนๆดูสิครับนี่ อย่างนี้เลยครับพระแท้เราดูกันแบบนี้เลยนะ ต้องมีนะ ดูด้านหลัง ด้านหลังนี้ชัดนะ เพื่อนสมาชิกดูเม็ดแดงเม็ดดำด้านหลังนะครับ งดงาม เรียกว่าก้อนมวลสารลอยนะ เนี่ยมวลสารลอยมาให้เห็นเลยนะครับ <coughs> เมื่อเราดูด้านหลังแล้วมาดูด้านข้างนะ เนี่ยความงามของท่านเกิดขึ้น เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เราเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะ เนี่ยเม็ดแดง เนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เนี่ยสวยงาม เราดูทุกจุดนะ ดูทุกจุดที่เกิดขึ้นในองค์พระ เนี่ยเราเห็นเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำ ร่องรอยการปริบ่อน้ำตาหลุมน้ำตาหลุมดวงจันทร์ ในองค์พระเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องมีต้องสังเกตนะเนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเห็น เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ นะ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ